มาดามแบมแบมเจ้าแม่สีผึ้งถือฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ราคา แปด หลักหลังใหญ่สุดอลังบนพื้นที่ สอง ไร่ สวยและรวยมากจริงๆค่ะสำหรับมาดามแบมแบมกัญญากรนักธุรกิจหญิงไฟแรงเจ้าแม่สีผึ้งที่ล่าสุดถือฤกษ์ดีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามโดยบ้านหลังนี้มาดามแบมแบมทุ่มเงินสร้างกว่า แปด หลักบนเนื้อที่ สอง ไร่ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์ modern contemporary การตกแต่งภายในส่วนใหญ่เน้นเป็นหินอ่อนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายตา ซึ่งในเวลาช่วงเช้าได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณชาวอีสานและพิธีศาสนาโดยมีพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์หลังจากนั้นก็มีงานเลี้ยงแขกผู้ใหญ่และคนในวงการสายธุรกิจและสายมูมาร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันดีที่ได้เปิดบ้านฉลองขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นความตั้งใจมากๆเลยที่จะสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อกับคุณแม่
อือฮึ
อ่าคือมันมันกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะจากจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอ่าทำงานรับเงินเดือนล้มลุกคลุกคลานมาแบบ อย่างมากเลยค่ะกว่าจะมีวันนี้ก็เลยได้จัดงานขึ้นในวันนี้ค่ะ
อยู่ในพื้นที่กี่ไร่อะไรยังไงบ้างครับคุณแบม
อ่าบ้านบ้านหลังนี้สร้างในพื้นที่สองไร่ค่ะพื้นที่สองไร่
เห็นเราทุ่มเทงบประมาณเพื่อจะสร้างบ้านหลังนี้ให้คุณพ่อไปกี่หลักแล้วครับ
ใช่ค่ะ ไปที่แปดหลักไปแล้วค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่มีมานั่นก็คือบารมีของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ได้ที่ท่านได้เมตตามอบกับสีผึ้งให้แล้วจนได้จัดสร้างจากที่แบบทำงานทำงานหาเช้ากินค่ำรับเงินเดือนแล้วก็
อือฮึ
ทำธุรกิจหลายอย่าง คือล้มล้มบ้างยืนบ้างแต่ก็คือแบบไม่ไม่คงตัวไม่คงที่กว่าจะกว่าจะสำเร็จแต่ว่าพอมาได้สีผึ้งเนี่ยค่ะที่ที่ที่แบมได้จัดสร้างขึ้นสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่นแปดแปดแปดกูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้านพอได้ตัวนี้มาเหมือนเหมือนที่เขาว่าคนเราถ้าเก่งอย่างเดียวขยันอย่างเดียวมันไม่พอมันก็คือต้องมีของดีช่วยด้วยพอได้สีผึ้งมาเนี่ยทำให้ชีวิตมันแบบมันก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดเร็วมากคือแบบเหมือนปาฏิหาริย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เห็นบอกว่าสีผึ้งเราดังไปถึงต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ย
สีผึ้งสีผึ้งตอนนี้ดังมากเลยค่ะได้รับความนิยมมากเอ่อเพราะว่ามันเป็นสีผึ้งที่เป็นได้จากต้นตำรับเลยค่ะต้นตำรับที่มาจากหลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่คูณ ปริสุทธโธหลวงปู่คำพันธ์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะซึ่งเมตตาให้หัวเชื้อมาซึ่ง ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ หนึ่งเดียวในโลกคือรุ่นนี้เลยค่ะ
เห็นบอกว่า ชาวพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่างเกาหลีเอยหรือยุโรปก็สั่งมาเยอะเห็นอ
สั่งมาเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้ คือออเดอร์มาเยอะ คือใครได้ไปแล้วคือเหมือนแบบปากต่อปากดี แล้วก็บอกต่อ ยิ่งบอกต่อยิ่งได้บุญค่ะ เพราะว่ารายได้ตรงเนี้ยเรานำไปสร้างบุญ
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตอนนี้ก็มีสร้างที่
เห็นบอก
ที่นำเงินไปสร้างก็จะมีศาลาการประเรียนที่บ้านโคกลี่ อำเภอบริ บรบือ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนี้ก็ถวายไปที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท แล้วก็ที่วัดบ้าน วัดเทพศรีดาราม อำเภอโกสุม แล้วก็มีร่วมซื้อที่ดินให้กับหลวงพ่อสร้างพระหลวงพ่อสุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ
เหมือนว่าใครได้เช่าสีผึ้งไปแล้วก็เหมือนได้ทำบุญ
เหมือนได้ทำบุญไปในตัวเลยค่ะคือเหมือนแบบจ่ายเงินมา
อือฮึ
บางคนคิดว่ามองที่ราคา แต่คือมัน
อือฮึ
มันเกิน มันเกินคุ้มราคามากจริงๆค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราตั้งใจทำมากๆ เป็นของที่แบบหายากมากๆ อยากให้ทุกคนได้ไปเลยค่ะ เหมือน เหมือนบูชามาเราก็นำเงินตรงเนี้ยค่ะ ไปทำบุญต่อ คนที่บูชาไป พอได้ พอได้เจอสิ่งดีปาฏิหาริย์ก็บอกต่อได้บุญด้วยกันไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ ถือว่าแบบเป็นสะพานบุญ เพราะว่าเกิดจากความตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่า อ่า เราเริ่มต้นจากการที่เราได้มาก่อน เราได้สีผึ้งมาใช้ แล้วชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดขึ้นมาเลย ก็เลยตั้งใจว่า เราจะทำตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้สีผึ้งอ่ะ ได้ ได้ออกไปช่วยคนค่ะ
อือฮึ
คนที่แบบ คนที่กำลังลำบากเดือดร้อน
อือฮึ
แต่อันเนี้ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือแล้วแต่ศรัทธา ศรัทธาแรง อ่า ความ ความศักดิ์สิทธิ์ก็แรงค่ะ
จริง
คือบ้านหลังเนี้ยได้มาแบบได้มาเร็วมากเลยค่ะคือ
อืม
อ่า สร้างได้เร็ว สร้างไม่ถึงปี อ่า สร้างด้วยเงินสด อ่า แล้วก็ มันไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ คือพอได้สีผึ้งตรงนี้มาช่วยงานเงินมันราบรื่นมันเข้ามาเร็ว มันจากที่แบบ เอ้ย ทำไมมันเข้ามาเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน่อยไหมครับ
เด่น เด่นทุกเรื่องเลยค่ะ ครบ อ่า ครบทุกด้าน การงาน การเงิน ค้าขาย การเจรจา สมปรารถนาเหมือนชื่อสีผึ้งเลยค่ะ
อือ
อ่า ความรักดีขึ้น การเงิน เหมือนแบบ คือมันได้เข้ามาง่าย จากคนที่แบบค้าขายไม่ดี พอได้สีผึ้งไป บางคน บางคนไม่กล้าเปิดใช้นะคะ กลัวแบบ กลัวขายดี กลัวขาย กลัวขายดีทำไม่ทัน ก็เลยยังไม่เปิดใช้ แต่ว่าหลายๆคนได้ไป พอได้ไปจากที่ไม่เคยมีโชคเลย ก็ถูกหวยมีโชคกัน
อืม
เหมือนแบบ เหมือน เหมือนบูชามาแล้วเงินไม่หายไปไหนเลยค่ะ เงินกลับมาเยอะกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ที่ ที่ เฟซบุ๊ก กัญญากรกุลพันธ์อรภาเลยค่ะ ตาม ตามชื่อเลย แล้วก็ ถ้าสีผึ้งก็เป็นที่เพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านเลยค่ะ